บทที่ หก ตอนนี้พื้นที่ขนาดใหญ่ของเบดดิ้งโฮแมนชั่นถูกยึดครองอย่างต่อเนื่องมีเพียงเมืองนานคิว ดงฮัวซิตี้ เทียนยูซิตี้ ทวินซิตี้ และแอนแลนด์ซิตี้ที่เขาปกป้องเท่านั้นที่ยังไม่ล่มสลาย แม้ว่าเมืองทั้งห้านี้จะยังอยู่ในมือของเขาแต่กองทหารของศัตรูอาจมาถึงห้าเมืองนี้ได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้เขามีกำลังพลไม่เพียงพอที่จะป้องกันเมืองทั้งห้าในเวลาเดียวกัน หากเขาไม่ต้องการให้เมืองทั้งห้านี้ล่มสลาย เขาก็ต้องแบ่งกำลังพลออกไปป้องกันเมืองทั้งห้าด้วยผู้พิทักษ์ แปดพัน คน ดูเหมือนนะว่าอัศวินพยัคฆ์และเสือดาวควรจะไปที่ห้าเมืองทันทีเพื่อร่วมมือกันป้องกันเมืองทั้งห้า เย่ฟานพูดกับตัวเอง ระบบระดับการบ่มเพาะขั้นต่ำของอัศวินพยัคฆ์และเสือดาวคือเท่าไหร่ ระดับการฝึกฝนขั้นต่ำของอัศวินพยัคฆ์และเสือดาวคือศิลปะการต่อสู้ระดับสอง และระดับสูงสุดคือศิลปะการต่อสู้ระดับหก เมื่อได้ยินเกี่ยวกับการฝึกฝนทหารม้าเสือและเสือดาวเย่แฟนอุทานทันที อะไรนะ ทรงพลังมากระบบเกิดอะไรขึ้นทหารม้าเสือและเสือดาวมีพลังมากขนาดนี้ได้อย่างไร โฮสเมื่อระบบปล่อยให้พวกเขาเข้ามาในโลกนี้ พวกเขาได้มอบร่างกายที่ทรงพลังให้กับพวกเขา ควบคู่ไปกับพรสวรรค์ในการบ่มเพาะที่ไม่เหมือนใคร และเป็นสมาชิกของอาวุธพิเศษซึ่งทำให้พวกเขามีพลังมาก คู่ควรกับการเป็นทหารของหัวเกียร์พรสวรรค์อันทรงพลังนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ เย่แฟนท่องประโยคนี้อย่างเงียบๆในใจของเขาในขณะนี้ บนโลกนี้ประเทศใดที่มีความสามารถในการต่อสู้มากที่สุด แน่นอนว่าต้องเป็นลูกหลานของหอยานและหวังของฉัน ตั้งแต่สมัยราชวงศ์เซี่ยจีนได้ก่อสงครามทุกรูปแบบ ในช่วงรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังสงครามเกิดขึ้นปีละครั้ง เมื่อรู้ถึงการฝึกฝนที่เฉพาะเจาะจงของอัศวินเสือและเสือดาวเย่แฟนสามารถปล่อยให้พวกเขาร่วมมือกับผู้พิทักษ์ของเมืองทั้งห้านี้ได้อย่างปลอดภัยและปกป้องเมืองทั้งห้านี้พร้อมกับพวกเขา ตราบเท่าที่เขาปกป้องเป็นระยะเวลาหนึ่ง ความแข็งแกร่งของเขาจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทำภารกิจที่ออกโดยระบบให้สำเร็จ และเรียกนายพลคนดังและทหารที่มีอำนาจของจีนเพื่อที่เขาจะได้ตอบโต้พระราชวังมิงกิ้วและราชวงศ์เดเยียนและล้างแค้นพ่อแม่ที่ตายไป แต่ก่อนอื่นเขาต้องให้คนหาศพพ่อแม่ของเขาให้พบก่อน แล้วจึงปล่อยให้ฝังอย่างสงบ เจ็ดวันต่อมาทหารม้าเสือและเสือดาวที่ส่งมาไม่พบน้องสาวของเขา แต่กลับพบศพพ่อแม่ของเขาในหยวน ดับเบิลยู สจวตของดิงหยวน ยู เอฟ ยู และฝังไว้อย่างสงบ บนเนินเขาที่มีประชากรเบาบางเย่แฟนด้วยดวงตาแดงก่ำและความโกรธในใจ คุกเข่าต่อหน้าหลุมฝังศพของพ่อแม่ เผากระดาษและจุดธูปให้พวกเขา ข้างๆเขาในเปลที่สวยงามเย่เฟิงกำลังเล่นกับลูกบอลผ้าในมือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุข เด็กน้อยที่อายุยังไม่ถึงสิบขวบในตอนนี้พ่อแม่ของเขาได้จากไปพี่สาวของเขาหายไปและตอนนี้เหลือน้องชายเพียงคนเดียว ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องกังวลวังหมิงชิวและราชวงศ์ต้าหอยานได้แยกญาติของเราออกจากหยินและหยาง ไม่ช้าก็เร็วข้าจะให้พวกเขาตอบแทนเราร้อยเท่า พันเท่าของราคา หลังจากเผากระดาษในมือแล้วเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นจากพื้นมาหาชายชราหน้าซีดข้างๆและคุกเข่าทั้งสองข้าง บูม เมื่อเห็นการกระทำของเย่แฟนชายชราก็ตกใจและก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเขาโดยไม่พูดอะไรสักคำ อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับเร็วเข้า น่าเสียดายที่เย่แฟนไม่ได้รับความช่วยเหลือจากเขาแต่ยังคงคุกเข่าอยู่บนพื้น ปังปังปัง โคโถวอต่อหน้าชายชราสามครั้งเย่ฟานพูดด้วยน้ำเสียงแหบแห้ง คุณปู่หยวนเสี่ยวฟานขอบคุณที่ช่วยชีวิตพ่อแม่ของฉันและนำพวกเขากลับมาหาฉัน เมื่อเห็นเย่ฟานยังคงก้มหน้าหยวนหอวู่จึงใช้แรงทั้งหมดที่มีเพื่อยกเขาขึ้นจากพื้น ลูกเอ๋ยทำไมเจ้ายังทำความเคารพอีก เสียงทั้งสามของเจ้าทำให้ปู่หยวนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี ถ้าเจ้ายังทำความเคารพต่อไปเจ้าจะไม่ทำให้อายุขัยของคุณปู่สั้นลงหรือ แตกแตกช่วยเย่แฟนขึ้นจากพื้นหยวน ดับเบิลยู ตบฝุ่นที่หัวเข่าของเขา เซี่ยวแฟนคุณปู่หยวนทำข้อตกลงกับคุณปู่ของคุณเพื่อปกป้องความปลอดภัยของครอบครัวคุณด้วยชีวิตทั้งหมดของเขา แต่คุณปู่หยวนเฝ้าดูพ่อแม่ของคุณล้มลงต่อหน้าเขา คุณปู่หยวนขอโทษคุณปู่ของคุณและยิ่งเสียใจกับครอบครัวของคุณ หยวนหอวู่ร่ำไห้อย่างโศกเศร้า ปู่ของเย่แฟนได้ช่วยชีวิตครอบครัวของเขาและเขาสัญญาว่าปู่ของเขาจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อปกป้องครอบครัวของพวกเขา แต่เขาตกงาน เขาเห็นเย่แฟนและพ่อแม่ของเขาล้มลงต่อหน้าเขา แต่เขาไม่มีอำนาจที่จะช่วยพวกเขาได้ แม้ว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้ร่างของพวกเขากลับคืนมา แต่หัวใจของเขายังคงครุ่นคิดกับการตกของพวกเขา ความเจ็บปวดเหมือนมีดบาดและความโศกเศร้าไหลรินเหมือนสายน้ำ หากพระเจ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งเขาจะไม่ละเลยหน้าที่ของเขาอีก และเขาจะไม่มีวันเฝ้าดูเย่แฟนและพ่อแม่ของเขาล้มลงต่อหน้าต่อตาเขาเอง ไม่คุณปู่หยวนคุณสามารถฉกศพพ่อแม่ของฉันจากเงื้อมมือของศัตรูได้ ซึ่งมันก็คุ้มค่าที่เสี่ยวฟานจะยอมจำนนต่อคุณแล้ว เย่ฟานส่ายหัว เมื่อจัดงานศพให้พ่อแม่ของเขาเขาเรียนรู้จากหยวน ดับเบิลยู ว่าหลังจากที่เขาฉวยเอาศพพ่อแม่กลับมาจากศัตรูแล้ว เขาก็เริ่มหนีไปทุกที่ รักดอว่าข่าวได้ผ่านไปแล้วและหยวน ดับเบิลยู ซึ่งกำลังหลบหนีไปทุกหนทุกแห่ง กำลังจะพบดินแดนอันล้ำค่าที่มีลางบอกเหตุทางธรณีศาสตร์ และทำให้พ่อแม่ของเขาอยู่บนพื้นเพื่อสันติภาพ แต่เมื่อเขากำลังจะฝังศพพ่อแม่ของเขา เขาได้พบกับไทเกอร์แอนด์ลีโอพาร์ดกาวาเวอรี่ซึ่งเป็นทหารม้าลึกลับที่เป็นของดิงหยวนโฮแมนชั่นและกำลังมองหาที่อยู่ของเยโร เพื่อตัดสินว่าเสือและทหารม้าเสือดาวเป็นทหารม้าของคฤหาสน์ดิงวันโยหรือไม่เขาจงใจเปลี่ยนตัวเองเป็นคนธรรมดาเพื่อติดต่อกับพวกเขาและเรียนรู้ทุกอย่างจากพวกเขา เมื่อเขาแน่ใจว่าทหารม้าเสือและเสือดาวเป็นทหารม้าของมากิสออฟดิงหยวนแน่นอนเขาก็เริ่มเข้าหาพวกเขาอย่างกล้าหาญ ในที่สุดเขาก็มาถึงเมืองหนานชิวพร้อมกับพวกเขา และเห็นตัวเองในตอนนี้ ไว้ทุกข์ให้พ่อแม่ที่ตายไปเจ็ดวันเย่แฟนใช้เงินจำนวนมากเพื่อเริ่มเกณฑ์ทหารทุกที่ และมอบให้เอ็กเชอร์ชูฝึกด้วยตนเอง แม้ว่าเย่แฟนอยากจะล้างแค้นให้พ่อแม่ที่ตายไปแล้วจริงๆ แต่เหตุผลเดียวที่เหลืออยู่ในใจของเขาก็ควบคุมเขาและบอกเขาว่าอย่าทำอะไร ตุนอาหารและเกณฑ์ทหาร นี่คือสิ่งที่เขากำลังจะทำในตอนนี้ เมื่อเขาแข็งแกร่งและมีกองทัพเพียงพอเท่านั้นที่จะสามารถแก้แค้นได้ เขาสามารถล้างแค้นพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว และเขาสามารถล้างความอับอายของทหารที่เปื้อนเลือดของคฤหาสน์ดิงิวันโย แม้ว่าความแข็งแกร่งของเอ็กเชอร์ชูจะแข็งแกร่งมากแต่ก็เป็นเพียงความแข็งแกร่งส่วนตัวของเขา ไม่ใช่ความแข็งแกร่งของกองทัพ ศัตรูที่เขาต้องเผชิญคือผู้แข็งแกร่งมากมายรอบตัวเขาและจำนวนกองกำลังก็นับไม่ถ้วน กำปั้นคู่เดียวยากที่จะเอาชนะสี่มือ ดังนั้นเขาต้องกลั้นหายใจ เย่แฟนซึ่งกำลังนั่งอยู่ในลานบ้านของเขา รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ยินทหารเสือและเสือดาวรายงานจำนวนกองกำลังที่พวกเขาเกณฑ์มา ไม่รวมทหารม้าเสือและเสือดาวตอนนี้เขามีทหารทั้งหมดมากกว่า สองแสนแปดหมื่น นายครึ่งหนึ่งมาจากกองทหารเก่าของดิงหยวน อู เอฟ ยู และอีกครึ่งหนึ่งมาจากกองทหารใหม่ ติง ภารกิจลับเริ่มขึ้นภายในครึ่งปี host ต้องครอบครองครึ่งหนึ่งของราชวงศ์เทียนเซิง หลังจากทำภารกิจสำเร็จจะได้รับรางวัล สามแสน แต้มคืนชีพหากภารกิจล้มเหลว host จะเป็นขันทีหนึ่งปี เย่แฟนซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถามและรู้สึกเสียใจในใจ เขากัดฟันและพึมพำในใจ ไม่คุณป่วยกับระบบใช่ไหมคุณจะให้รางวัลฉันเป็นหนึ่งแสนคะแนนคืนชีพสำหรับการทำภารกิจให้สำเร็จ และให้ฉันทำถ้าคุณทำงานไม่เสร็จ ขันทีปีหนึ่งคุณไม่ได้ล้อเล่นกับฉันเหรอ ติง งานนี้บังคับถ้า host ไม่สามารถทำงานให้เสร็จ เขาจะถูกลงโทษโดยระบบ คำเตือนหาก host ทำงานเสร็จล่วงหน้าภายในเวลาที่กำหนด host จะได้รับข้อมูลเล็กน้อยเกี่ยวกับที่อยู่ของน้องสาวของ host จากระบบนี้ ระบบฉันยอมรับภารกิจแล้ว เย่แฟนที่กำลังจะกลับไปที่ระบบและต้องการอธิบายความจริงให้เขาฟัง ได้ยินข่าวเกี่ยวกับที่อยู่ของพี่สาวหลังจากทำงานเสร็จ ดังนั้นเขาจึงรับงานโดยไม่ลังเล เขาสั่งให้ทหารม้าพยัคฆ์และเสือดาวขุดเข้าไปในคฤหาสน์ดิงหยวนโฮลึกสามฟุตแต่เขาก็ยังหาที่อยู่ของเย่โรน้องสาวของเขาไม่ได้ซึ่งทำให้เขากังวลมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แม้ว่าจะมีข่าวเพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับน้องสาวของเขา แม้ว่าข่าวเล็กน้อยนี้จะเป็นเพียงภาพลวงตา เขาก็จะไม่ปล่อยมันไป งานออกมาแล้วกรุณา host เพื่อเริ่มงาน ติง ครบหนึ่งเดือนแล้วระบบให้รางวัลแก่ host ด้วยโอกาสในการอัญเชิญ ฉันขอใช้ได้ไหม ขณะที่เย่แฟนสั่งให้เสือและเสือดาวที่อยู่ข้างๆเขาลงไปเสียงที่ทำให้เขาตื่นเต้นก็ดังออกมาจากหูของเขา โอกาสอัญเชิญ สิ่งนี้ต้องการคะแนนคืนชีพจำนวนมาก ซึ่งหายากมากแอและมันสามารถทำให้เขามีโอกาสได้รับนายพลหรือคนดังในทันที ระบบใช้โอกาสอัญเชิญ ติง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ้านที่เชิญหลี่ซี นักวิชาการที่มีชื่อเสียงจากราชวงศ์ฉิน ลี่ซีนักวิชาการที่มีชื่อเสียงในสมัยราชวงศ์ฉิน ฉันจะไปแล้วดุจัง โอกาสฟรีที่จะได้รับแจ็คพอตใหม่และแจ็คพอตใหญ่ ใครคือหลี่ซือ แต่เป็นคนที่น่าทึ่งมากหนึ่งในบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ที่วางรากฐานสำหรับสาเหตุอันยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ฉิน หยิกใบหน้าของเขาเพื่อให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวด เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขาได้ยินไม่ใช่ความฝันเย่แฟนรู้สึกตื่นเต้นมาก คนดังผู้ยิ่งใหญ่ฮีโร่ที่ช่วยเขาวางรากฐานสำหรับอาชีพการงานที่ยอดเยี่ยมในอนาคต สามารถมาหาเขาได้ทันทีเพื่อช่วยเขาในงานต่อไประงับความตื่นเต้นในใจของเขาเย่แฟนสั่งให้เสือและอัศวินเสือดาวล่าถอยก่อน จากนั้นจึงพูดในใจอย่างเงียบๆว่า ระบบแสดงข้อมูลเกี่ยวกับลี่สิให้ฉันดู ดิง ชื่อ หลี่ซือ ราชวงศ์ ราชวงศ์ฉิน ระดับคนดังไร้เทียมทาน วิธีการเพาะปลูก ดา ซี เอฟ เอ แอล ยู ระดับการฝึกฝน มาเที่ยวสปิริตเซคคันเฮเว่น อาวุธ ไม่มี เมื่อมองไปที่ข้อมูลที่ขาดแคลนของหลี่ซี เย่ฟานขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดว่า ระบบทำไมคนดังไม่นำทหารไปด้วย พิธีกรครับพวกที่ถือทหารคือนายพลทหารดาราไม่พกทหาร ถ้าคนดังไม่พาทหารไปด้วยก็ควรจะเขียนเจ้าหน้าที่ธรรมดาธรรมดาสักหนึ่งหรือสองคน ไม่ คำตอบที่ไม่แยแสของระบบทำให้เย่แฟนซึ่งมีความหวังเพียงริบหรี่ในใจ ท้อแท้ทันทีดูเหมือนว่าเขายังประเมินระบบต่ำเกินไป ระบบเมื่อไหร่ลี่สิจะมาหาฉัน ทู่ครึ่งก้านสามารถไปถึงได้ บ้านเซียงเซียงผ่านไปอย่างเงียบๆดูเหมือนคนธรรมดาไม่รู้จักหล่อเหลามีหนวดสูงแปดฟุตดูเหมือนเด็กหนุ่มอายุสามสิบสองหรือสามขวบนำโดยเสือและเสือดาวมาที่ด้านข้างของเย่ฟาน มอบน้องชายเย่เฟงไว้ในอ้อมแขนของเขาให้กับสาวใช้ข้างๆและขอให้เธอพาเขาลงมาเย่แฟนมองไปที่ลี่สิต่อหน้าเขาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา นายมาแล้ว หลี่ซือทักทายท่านหลอด หลี่ซือคำนับเล็กน้อย ท่านครับไม่จำเป็นต้องสุภาพเกินไปเมื่อท่านมาถึงข้าจะมีอำนาจมากขึ้นด้วยความช่วยเหลือของท่านรากฐานอันยิ่งใหญ่จะถูกสร้างขึ้นอย่างงดงาม เป็นพรที่ได้รับใช้หลอดสีซานเชิง นายท่านโปรดตามข้ามา ภายใต้ศาลาหินจากการแลกเปลี่ยนสั้นๆกับเย่แฟนทำให้ลี่สิรู้สถานการณ์ปัจจุบันของพวกเขา ราชวงศ์เทียนเซิงกำลังเดือดดาลด้วยสงคราม และกษัตริย์ข้าราชบริพารในที่ต่างๆก็แบ่งแคว้นของตนเรียกตัวเองว่ากษัตริย์และเริ่มปล้นสะดมดินแดนโดยรอบอย่างเปล่าประโยชน์ แม้ว่าสถานที่ที่พวกเขาอยู่จะเงียบสงบแต่ก็เป็นเพียงความมั่นคงชั่วคราว นานๆไปก็จะมีกองทหารศัตรูเข้ามา นายท่านเรามีทหารและม้าทั้งหมดกี่ตัว สามแสนแปดหมื่น เมื่อได้ยินจำนวนคนหลี่ซีขมวดคิ้วเล็กน้อยแม้ว่าจำนวนจะดูเหมือนมากแต่เมื่อเกิดสงครามจำนวนทหารที่น้อยเช่นนี้ก็ไม่เพียงพอ การยึดครองเมืองจำเป็นต้องมีกองทหารรักษาการ และจำนวนทหารที่ใช้ในการรบก็ต้องการกองกำลังเสริมจำนวนมากเช่นกัน เพื่อให้แน่ใจว่าจะได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องในการต่อสู้ครั้งต่อๆไป เจ้านายของข้าสามารถเกณฑ์ทหารได้ เรากำลังเกณฑ์ทหารทุกวันแต่น่าเสียดายที่เราเกณฑ์ทหารน้อยกว่า หนึ่งพัน นายทุกวันแม้ว่าเราจะให้สวัสดิการที่สูงมาก แต่ก็ยังมีทหารเกณฑ์น้อยมาก เย่ฟานยิ้มอย่างมีเลศนัย ตอนนี้ผลประโยชน์ขององค์การเกณฑ์ทหารได้เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อย เหรียญเงินก่อนหน้านี้เป็น หนึ่ง เหรียญทองต่อเดือน และผู้ที่มีฐานการบ่มเพาะที่แข็งแกร่งก็มีทรัพยากรการบ่มเพาะที่เพียงพอ แต่ถึงกระนั้นจำนวนทหารและม้าทั้งหมดที่พวกเขาเกณฑ์มาในแต่ละวันมีน้อยกว่า หนึ่งพัน ตัว ซึ่งทำให้เขารู้สึกหมดหนทางเล็กน้อย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการเพิ่มสวัสดิการของเขาต่อไป แต่เขาไม่มีเงินมากขนาดนั้นดังนั้นเขาจึงไม่สามารถปรับปรุงต่อไปได้ หลังจากตกอยู่ในความเงียบครู่หนึ่ง หลี่ซือก็พูดว่า นายท่านข้ามีแผนอยู่สงสัยว่าจะทำได้ทันทีหรือไม่ ท่านครับกรุณาพูดหน่อย ประโยชน์ขององค์การเกณฑ์ทหารยังคงเหมือนเดิม และมีประโยชน์เพิ่มเติมใครก็ตามที่ตัดหัวทหารศัตรูในระหว่างขั้นตอนการเกณฑ์ทหาร จะถูกตัดศีรษะและได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น หลี่ซีพูดอย่างไม่มีอารมณ์ อื้อหือ คำพูดของลี่สิทำให้เย่แฟนหยุดหายใจทันทีและมองเขาด้วยความตกใจ ท่านครับท่านกำลังขอให้ผมประกาศใช้ระบบการเกณฑ์ทหาร ถูกต้องเนื่องจากจำนวนทหารที่เราเกณฑ์มีน้อย ดังนั้นเราจะสร้างระบบเกณฑ์ทหารเพื่อดึงดูดผู้คนจำนวนมากให้เข้าร่วมกองทัพ อืมฉันจะฝากเรื่องนี้ไว้กับสามี เย่แฟนพยักหน้าและพูดเบาๆหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ลี่สิจะมาเขาไม่มีความคิดนี้เลยนับประสาอะไรกับการปฏิรูปของแชงหยางในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง และช่วงสงครามระหว่างรัฐ เมื่อระบบคุณธรรมของทหารถือกำเนิดขึ้น เขาสามารถเรียกทหารและม้าจำนวนมากในช่วงเวลาสั้นๆและฝึกพวกมันให้เป็นกองเสือหมาป่า ด้วยกำลังพลที่เพียงพอเขาสามารถเปิดดินแดนโจมตีเมืองและป้อมปราการทำลายศัตรูที่ขวางหน้าเขาและจากนั้นเลือดของพระราชวังมิงกิ้วและราชวงศ์เดเยียน เชื่อฟัง นำโดยเสือและคนขี่เสือดาวหลี่ซีหันหลังและจากไปและเริ่มดำเนินการตามสิ่งที่เขารับช่วงต่อ ตอนนี้กำลังของพวกเขาอ่อนแอลงพวกเขาต้องหาทางเพิ่มจำนวนทหารและเพิ่มประสิทธิภาพการรบโดยรวมเพื่อที่พวกเขาจะได้ดำเนินการต่อไป ด้วยการประกาศใช้ระบบการเกณฑ์ทหาร นักเต้นสาวนับไม่ถ้วนเข้าร่วมกองทัพด้วยความสงสัย แม้ว่าระบบการเกณฑ์ทหารเป็นเรื่องโกหก แต่สวัสดิการที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยังคงทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนอิจฉา และพวกเขาเข้าร่วมกองทัพและกลายเป็นสมาชิกของกองทัพ เมื่อดูข้อมูลในมือเย่แฟนรู้สึกยินดีมากในเวลาไม่ถึงสิบวันพวกเขารวบรวมกองทัพได้เกือบห้าหมื่นคน เย่แฟนรู้สึกในใจของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ระบบการเกณฑ์ทหารนี้น่าดึงดูดจริงๆ ราชวงศ์ฉินสามารถแบ่งฝ่ายเสือและหมาป่าได้ ซึ่งเป็นผลมาจากผลกระทบหลักของระบบเกณฑ์ทหาร แม้ว่าราชวงศ์คินจะตกอยู่ภายใต้เงื้อมมือของคินไอไอฮูไห่หลังจากการสิ้นพระชนม์ของคินชีฮวงแต่เขาก็ยุติความขัดแย้งและสงครามสองร้อยปีในประวัติศาสตร์จีนและก่อตั้งประเทศจีนที่เป็นปึกแผ่น เย่แฟนที่ค่อยๆยืนขึ้นจากพื้นมองไปที่ดินแดนเดิมของดิ้งอิงวันโยและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ตอนนี้ฉันมีทหารม้าอาหารและหญ้าเพียงพอแล้วและถึงเวลายึดดินแดนเบดิ้งโฮของฉันคืนแล้ว มานี่สิ ใช่นายท่านคำสั่งของท่านคืออะไร เสือและอัศวินเสือดาวรีบมาหาเขาและคุกเข่าข้างหนึ่ง ไปเชิญคุณลี่สิและนายพลเอ็กเชอร์ชูฉันมีเรื่องสำคัญจะคุยกับพวกเขา ใช่ ในไม่ช้าลี่สิและเอ็กเชอร์ชูก็มาถึงลานของเย่แฟนและนั่งบนสนามหญ้ากับเขามองหน้ากัน เย่แฟนกล่าวว่า ฉันเชื่อว่าคุณสองคนคงรู้อยู่แล้วว่าทำไมฉันถึงรวบรวมคุณมาที่นี่ เอ็กเชอร์ชูนายพลที่รู้วิธีแก้ปัญหาด้วยกำปั้นของเขาเท่านั้น ไม่สามารถเดาได้ว่าทำไมเย่แฟนจึงเรียกพวกเขามาที่นี่ แต่ในฐานะผู้มีชื่อเสียงในราชวงศ์ฉิน หลี่ซือรู้อย่างแน่นอนและพยักหน้าทันที ตอนนี้ทหารและม้าของเรามีอาหารและหญ้าเพียงพอแล้ว ก็ถึงเวลายึดดินแดนที่เป็นของคฤหาสน์ดิ้งวันโยของฉันคืน สงคราม ดวงตาของเอ็กเชอร์ชูเป็นประกายและเขาพูดอย่างตื่นเต้นว่า นายท่านหมายความว่าอย่างไรเราจะเริ่มต่อสู้กันในเร็วๆนี้ คุณพูดแบบนั้นก็ได้ เย่แฟนพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม เมื่อมองไปที่หลี่ซือซึ่งอยู่ข้างๆเขาเขาพูดเบาๆว่า ฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรที่ฉันกังวลมากที่จะใช้กองทหาร ฉันคิดว่ามันดีมากก่อนที่ศัตรูจะตั้งหลักได้อย่างมั่นคงในคฤหาสน์ดิ้งวันโยก็เป็นโอกาสที่จะกอบกู้ดินแดนที่เสียไปในวงกว้าง ลี่สิเห็นด้วย เป็นนโยบายที่ดีที่สุดที่จะใช้ประโยชน์จากจิตใจที่ไม่มั่นคงของศัตรูและยึดพื้นที่ที่สูญเสียกลับคืนมา นอกจากนี้ตอนนี้พวกเขามีทหารมากขึ้นและมีนายพลน้อยลง นั่นคือพวกเขาจำเป็นต้องขยายกำลังและขยายกำลังพลเพื่อให้แน่ใจว่าจะดำเนินการต่อไป ตราบเท่าที่พวกเขาได้พื้นที่ที่เสียไปกลับคืนมาในช่วงเวลาสั้นๆพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากผู้คนจำนวนมากและพัฒนาเป็นกองกำลังที่ทรงพลังได้อย่างรวดเร็ว มีที่ดินทรัพยากรและทหารพวกเขาสามารถจัดการกับกองกำลังหลักโดยเฉพาะกองกำลังสองแห่งของพระราชวังมิงกิ้วและราชวงศ์เดเยียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งราชวงศ์ยานต่างชาติเพื่อจัดการกับกองกำลังในราชสำนัก พวกเขาต้องการทหารและม้ามากขึ้น และเมืองมากขึ้นเพื่อจัดหาทรัพยากร ในเมื่อท่านทั้งสองตกลงกับข้าพเจ้าแล้ว พรุ่งนี้เช้าท่านครับอยู่ที่นี่นายพลเอ็กเชอร์ชูและข้าพเจ้าจะนำกองทัพไปกอบกู้พื้นที่ที่หายไป หลี่ซีขมวดคิ้วเล็กน้อยและพูดด้วยความไม่เชื่อ นายท่านทำไมท่านไม่พาซีไปด้วย ท่านครับที่นี่คือหัวใจของเราผมฝากสามีไว้ที่นี่เพื่อรักษาหัวใจของเรา เผื่อว่ามีใครแอบเข้ามาทางด้านหลังของเราและตัดด้านหลังของทหารของเรา เย่ฟานพูดเบาๆ ใบหน้าของลี่สิเคร่งเครียดและน้ำเสียงของเขาก็หนักแน่น โปรดวางใจนายท่านถ้าสิอยู่ที่นี่เมืองนานคิวก็อยู่ที่นี่เมื่อสิตายเมืองนานคิวก็ยังอยู่ที่นี่ แท้จริงแล้วอาลักษณ์อย่างเขานั้นไม่เหมาะที่จะออกรบแนวหน้าเลยมันเป็นหน้าที่และสิ่งที่เขาต้องทำเพื่ออยู่แนวหลังเพื่อความปลอดภัยของแนวหลัง ตราบเท่าที่แนวหลังมั่นคงเย่แฟนก็จะไม่มีอุปสรรคในแนวหน้ากู้คืนพื้นดินที่หายไปของดิงหยวนโฮแมนชั่นในเวลาอันสั้นเช้าวันรุ่งขึ้น นอกประตูทางเหนือของเมืองหนานชิว ซึ่งมีอุปกรณ์ครบครันน่าเกรงขามและเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ มีกองทหารกว่า สามสิบ นายที่พร้อมจะออกไปรวมตัวกัน ฝากคนขี่เสือและเสือดาว สองหมื่น ตัวให้ลี่สีและคนขี่เสือและเสือดาวที่เหลืออีก ห้าหมื่น คนจัดทีมโดยเย่แฟนและเอ็กเชอร์ชูและพวกเขาก็ออกเดินทางไปพร้อมกับกองทัพเพื่อกู้คืนพื้นที่ที่หายไป เมืองส่วนใหญ่ในดินแดนของดิงิวันโยตั้งอยู่บนที่ราบและทหารม้าสามารถแสดงประสิทธิภาพการรบได้ดี ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาในการจัดการกับศัตรูและยึดพื้นที่ที่เสียไปกลับคืนมา ควบคู่ไปกับการฝึกฝนที่แข็งแกร่งของเสือและเสือดาวนักสู้ม้า พวกเขาสามารถช่วยลดการบาดเจ็บล้มตายของกองทัพและฟื้นอาณาเขตของคฤหาสน์จิงหยวนโนได้อย่างรวดเร็วด้วยต้นทุนที่ต่ำที่สุด รู้สึกโล่งใจเมื่อมองไปที่กองทัพที่เหมือนกำลังต่อสู้อยู่ข้างหน้าเย่แฟนหันกลับมาและมองไปที่ลี่สิที่อยู่ข้างหลังเขา ท่านครับผมจะขอให้คุณปกป้องเมืองหนานชิว และผมจะขอให้คุณดูแลน้องชายของผมด้วย เขาไม่ได้กังวลเรื่องอื่นเขาเป็นห่วงน้องชายของเขาเป็นหลัก เย่เฟิงคนตัวเล็กที่ยังอยู่ในเปล โปรดวางใจนายท่านสิจะทำหน้าที่ของสิให้ดี ลี่สิกำหมัดทั้งสองมือเป็นสัญญา ไม่สามารถแสดงความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ในช่วงชีวิตหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังมีชีวิตอีกครั้งเขาตัดสินใจอย่างเงียบๆในใจว่าเขาจะต้องแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ เขาต้องการสร้างแนวหลังที่แข็งแกร่งสำหรับเย่แฟนและสร้างทรัพยากรเพิ่มเติมสำหรับทัพหน้าเพื่อใช้ เฉพาะเมื่อรับประกันการเข้าร่วมเต็มรูปแบบที่ด้านหลังเท่านั้นที่กองทัพด้านหน้าจะอยู่ยงคงกระพันและอยู่ยงคงกระพันและไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเขาได้ทุกที่ที่พวกเขาไป แต่หากไม่มีการสนับสนุนจากแนวหลัง ทัพหน้าจะไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป และทำได้เพียงรออย่างเงียบๆเพื่อตายหรือไม่ก็ถูกข้าศึกค่อยๆแตกแยก ด้วยคำพูดของนายฉันรู้สึกโล่งใจ หลังจากบอกลาลี่สีแล้วเย่แฟนก็หันหลังกลับและเผชิญหน้ากับกองทัพสามแสนนายที่อยู่ข้างหลังเขา ดวงตาที่ไร้ความปราณีกลายเป็นเย็นชา และสีหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดก็เริ่มสลัว ยกเว้นทหารม้าเสือและเสือดาวทหารเกราะดำอีกยี่สิบนายจับอาวุธแน่นหัวใจเดือดพล่านด้วยความกระตือรือร้น รอรับคำสั่งได้ทุกเมื่อ ล้อมเมืองและดึงฐานที่มั่นออกมา และสร้างความสำเร็จที่เป็นอมตะ หากก่อนหน้านี้มีการเปลี่ยนแปลงพวกเขาคงไม่กล้าคิดเรื่องนี้ แต่ตอนนี้มันต่างออกไปพวกเขาต้องการติดตามเจ้านายของพวกเขาและติดตามนายพลเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้ พยักหน้าเบาๆให้เอ็กเชอร์ชูซึ่งอยู่ข้างๆเขาขอให้เขาออกคำสั่งให้เริ่มเอ็กเชอร์ชูที่ได้รับคำสั่งมองไปที่กองทัพสามแสนนายและออกคำสั่งอย่างน่าประทับใจ กองทัพทั้งหมดปฏิบัติตามคำสั่งไปกันเถอะ ใช่ ชัวร์ ออกคำสั่งกองทัพที่พร้อมถอยกลับอย่างเรียบร้อยด้วยใบหน้าคลั่งไคล้และหัวใจที่ตื่นเต้น และเริ่มโจมตีเมือง นายท่านเมื่อคุณกลับมาสิจะให้เมืองนานคิ้วที่เจริญรุ่งเรืองแก่คุณ เมื่อเห็นเย่แฟนและคนอื่นๆจากไปลี่สิก็โค้งคำนับเล็กน้อย เมืองนานคิ้วในปัจจุบันเจริญรุ่งเรืองและมั่งคั่งอย่างแท้จริง ด้วยการพัฒนาอย่างรวดเร็วขององค์การพาณิชย์และการค้าต่างๆและผลประโยชน์มากมายหลั่งไหลเข้าสู่กระเป๋าของเย่แฟน แต่นี่ยังห่างไกลจากความเพียงพอ เขาต้องการทำให้เมืองหนานชิวเจริญรุ่งเรืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ขยายไปทุกทิศทุกทางธุรกิจและการค้าพัฒนาอย่างรวดเร็ว และในที่สุดก็ไปครบทุกทิศทุกทาง มีเพียงเมืองนานคิวเท่านั้นที่เจริญรุ่งเรืองและแข็งแกร่ง กำลังการผลิตนี้ทำให้เย่แฟนมีทรัพยากรทางการเงินและวัสดุอย่างต่อเนื่องเพื่อขยายจำนวนกองกำลังและยกย่องราชวงศ์อมตะ สามวันต่อมาเวลาพลบค่ำ ท้องฟ้ายามค่ำคืนปกคลุมในตอนเช้าตรู่ พระจันทร์เต็มดวงลอยขึ้นสูงบนท้องฟ้า แอร์ละลมฤดูใบไม้ร่วงที่แห้งแล้งพัดมา ทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุก ในป่าทึบและเนินเขาเย่แฟนและกองกำลังนับแสนของเขาเป็นเหมือนหมาป่าดุร้ายที่มีเขี้ยวและปากที่เปื้อนเลือด สายตาของเขาจับจ้องไปที่กำแพงเมืองที่สว่างไสวในระยะไกล ซึ่งศพถูกแขวนและทหารศัตรูกำลังลาดตระเวนเมืองฮัวยานดวงตาของเขาสลัวเย็นชาและไร้ความปราณี ศพที่แขวนอยู่บนกำแพงเมืองล้วนเป็นทหารของดิงีวันโยแมนชั่นและตอนนี้พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงภูตผีภายใต้ดาบของศัตรู แต่ยังถูกศัตรูใช้แขวนคอเพื่อเป็นการเตือนชาวโลกอีกด้วย กำดาบยูนิคอร์นที่เอวแน่นความโกรธที่หดหู่ในใจลุกโชนและน้ำตาสองสายก็ไหลออกมาจากดวงตาที่เย็นชาของเขาอย่างช่วยไม่ได้ ท่านนายพลและทหารของพระราชวังมิงกิ้วกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะของพวกเขาในคฤหาสน์ของผู้ครองเมืองในเวลานี้ การป้องกันประตูเมืองนั้นละหลวมมาก กองทัพของเราสามารถบุกเข้าไปในเมืองได้โดยตรง ในเวลานี้หน่วยสอดแนมมาจากระยะไกลคุกเข่าลงและรายงานด้วยเสียงต่ำ เย่แฟนจ้องมองเมืองฮัวยานในระยะไกลคิดลึกอยู่ในใจ เช้ามืดและพระอาทิตย์ตกพวกเขามาถึงที่นี่แล้วแต่พวกเขาไม่ได้โจมตีแต่รอโอกาส บัดนี้ราตรีกาลมาถึงแล้วได้เวลาที่นายพรานจะออกล่าถึงเวลาที่นายพรานจะส่งนายพรานออกไปล่าเหยื่อ อืม พยักหน้าเล็กน้อยเขายังคงจ้องมองเมืองฮัวยานในระยะไกลและพูดว่านายพลเอ็กเชอร์ชูต่อไปขึ้นอยู่กับคุณแล้วฉันมีเพียงประโยคเดียวแต่จะไม่มีใครจากวังมิงกิ้วที่จะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง โปรดอย่ากังวลท่านหลอดในท้ายที่สุดจะไม่มีใครรอดชีวิตและไม่มีใครรอดชีวิตเอ็กเชอร์ชูกำหมัดแน่นและสาบาน หลังจากพูดจบเขาก็หันหลังกลับและจากไปคัดเลือกทหารชั้นยอดและใช้ประโยชน์จากคืนนี้เพื่อเข้าใกล้เมืองหวยอันทีละขั้น หลังจากเดินช้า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 และสบายสบายเอ็กเชอร์ชูก็เข้าใกล้เมืองฮัวยานโดยมีทหารชั้นยอด ห้าพัน นายอยู่ห่างออกไปหนึ่งกิโลเมตร เขาเหลตาเล็กน้อยจ้องมองทหารที่เดินสวนมาบนกำแพงเมืองอย่างไม่แยแส ในขณะนี้เขากำลังรอรอให้กลางคืนมืดลงก่อนที่จะโจมตี เป็นเวลานานแล้วที่เขาเห็นความมืดของกลางคืนและมองไม่เห็นนิ้วของเขา โดยไม่ลังเลเขาพาชนชั้นสูง ห้าพัน คนค่อยๆเข้าใกล้ประตูทางเหนือของเมืองหวยอันตลอดทั้งคืน หัวเราะเยาะบนกำแพงเมืองแม้ยามออกลาดตระเวนพวกเขาก็ไม่ลืมทหารที่หัวเราะและพูดคุยกัน ในตอนนี้พวกเขาไม่รู้ว่าหมาป่าได้แยกเขี้ยวออกแล้ว ป้องกันลมหายใจและจดจ่อกับลมหายใจเอ็กเชอร์ชูเดินไปที่ ห้าสิบ เมตรห่างจากกำแพงเมืองทีละก้าว เขาจ้องมองที่ประตูที่ปิดอยู่แต่ไกล เขาสั่งทหารที่อยู่ข้างหลัง ทุกคนจับอาวุธเมื่อประตูเปิดทุกคนจะตามนายพลคนนี้และเข้าไปในเมือง จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังไม่ว่าใครจะขัดขืน ใช่ ในขณะที่ทุกคนกำลังรอประตูที่ปิดอยู่ซึ่งอยู่ไกลออกไปก็ค่อยๆเปิดออกเผยให้เห็นช่องว่างเล็กๆ กรีดดอ โชคดีที่เสียงเปิดประตูเงียบลงไม่เช่นนั้นกองกำลังป้องกันบนกำแพงเมืองจะต้องตื่นตระหนก รอให้ประตูเปิดออกจนสุดชายหนุ่ม สามสี่ คนถือมีดเล่มใหญ่พร้อมเลือดหยดจากใบมีดทักทายทุกคนในกระบวนการฆ่าโดยตรง ฉันจะฆ่าทุกคนพร้อมกับนายพลคนนี้ แต่จะไม่มีใครถูกทิ้งไว้เบื้องหลังที่ต่อต้าน ทันทีที่เอ็กเชอร์ชูพูดเสียงเย็นลงเขาก็เป็นผู้นำและพุ่งเข้าไปในเมืองพร้อมกับมีดฮิวยุนในมือแน่น ฆ่า เขาก้าวไปข้างหน้าและทหารชั้นยอดที่อยู่ข้างหลังเขาแสดงสีหน้าคลั่งไคล้และตามมาติดๆพร้อมกับอาวุธในมือ เสียงร้องฆ่าอย่างกระทันหันทำให้ทหารของพระราชวังมิงกิ้วบนกำแพงเมืองตกใจทันทีพวกเขาไม่ทันตั้งตัวแต่พวกเขาก็ตอบสนองอย่างรวดเร็ว ไม่ศัตรูกำลังโจมตีมันคือศัตรูโจมตี ปิดประตูอย่างรวดเร็วปิดประตูอย่างรวดเร็วและกองทัพศัตรูจะต้องไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาในเมือง ฉันไม่รู้ว่าใครทักทายเขาแต่ทหารของพระราชวังมิงกิ้วที่งุนงงตอบสนองอย่างรวดเร็วและเตรียมพร้อมที่จะต่อต้านการลอบโจมตีอย่างกระทันหัน ก่อนที่ประตูเหล็กที่ประตูเมืองจะลดลงเอ็กเชอร์ชูได้นำทหารชั้นยอดจำนวน ห้าพัน นายเข้าไปในเมืองต่อสู้กับศัตรูที่เฝ้ากำแพงเมือง เมื่อมองไปที่ทหารศัตรูที่กำลังจะมาถึงเอ็กเชอร์ชูหัวเราะเยาะและม้วนมีดฮิวยุนในมืออย่างรวดเร็ว ชัว ทักษะมีดเยือกแข็งนับสิบปรากฏขึ้นในอากาศเฉียบคมจนผู้คนไม่กล้ามองตรงๆ อา ในเสี้ยววินาทีเสียงร้องโศกนาฏกรรมดังขึ้นเป็นชุดและทหารของพระราชวังมิ่งคิวที่พุ่งเข้ามาหาพวกเขาเลือดสาดกระเซ็นดวงตาของพวกเขาเบิกกว้างและศพของพวกเขาก็อยู่ในที่ต่างๆ บางคนไม่เข้าใจจนกระทั่งเสียชีวิตว่าทำไมนายพลเสือที่อยู่ต่อหน้าเขาถึงมีพลังมากเขาฆ่าพวกมันมากกว่าหนึ่งโหลด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ศัตรูถูกสังหารโดยนายพลของเขาทันทีที่เขาขึ้นมาซึ่งทำให้เลือดในตัวของทหารในคฤหาสน์ดิยิงวันโยลุกโชนในทันทีทำให้พวกเขาว่าเทพแห่งความตายเย็นชากำมีดเหล็กในมือและเริ่มตามล่าพวกเขาเหยื่อ หลังจากฆ่าศัตรูเอ็กเชอร์ชูไม่ได้ก้าวลงแต่ยังคงนำทหารที่อยู่ข้างหลังเขาเพื่อฆ่าศัตรูดาบฟันลงแสงของดาบศาสตร์และศัตรูล้มลงทีละคน ทุกครั้งที่เขาก้าวไปข้างหน้าทหารของคิวพาเลสที่มีชื่อเสียงทั้งหมดที่อยู่ใกล้เขาจะถูกมีดผ่าครึ่งเลือดกระเซ็นและร่างของพวกเขาล้มลงกับพื้นเดิมทีนายพลของพระราชวังหมิงชิวที่กำลังเฉลิมฉลองร้องเพลงและเต้นรำและโห่ร้องอย่างตื่นเต้นทันใดนั้นก็เห็นควันดินปืนในระยะไกลและพวกเขาทั้งหมดก็ขมวดคิ้วนายพลแห่งพระราชวังมิงกิ้วลินกุงได้เป็นชายวัยกลางคนร่างกำยำที่มีแผลเป็นที่ใบหน้าใบหน้าของเขาดูหม่นหมองเล็กน้อย ในขณะที่เขากำลังจะส่งคนไปซักถามสิ่งที่เกิดขึ้น ทันใดนั้นทหารของพระราชวังมิ่งคิวซึ่งเต็มไปด้วยอาการบาดเจ็บและเลือดไหลไม่หยุดก็วิ่งเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยใบหน้าซีดเซียว